จัดทรงก่อน เมื่อย
ยัง
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ เอ้าบักกลับแล้วบ่ สวัสดีค่ะ เมื่อย
ต่อไป เงียบเงียบเงียบ
โอ้ย วันนี้นะคะ
เออยอกไปทาน
พานักมวยมาซ้อมค่ะ
ฮุกก็ตรงเออไป
เวทีมวยยังไม่พร้อมนะคะ เลยข้างล่าง
แต่ละฮุกก็ตรง ไปเรื่อยอ๋อ
เอาไหม
ชอบแบบไหน ตรงเลยครับ เออเดี๋ยวไม่ได้เอา เออเอา
อันนี้สากลค่ะทุกคน แต่น้องมิ่งนะคะ ไทยค่ะ
ได้ได้
แค่ช้ำหมดเลย ดำหมดเลย น่าแหละ
ไปเงียบไป
ก็ วิ่งตรงนี้ห้าครั้ง แล้วก็วิ่งอ้อมโรงเรียนอีกหนึ่งนะคะ เพราะว่าไม่ไหว
ไม่ถือว่าต้นไหม
อาชีพ
เฮ้ยจากอุ้มนี่ลอยเลยนะเนี่ย
เว้ยแต่นั่นเดี๋ยวมันเตะเล็กเศษพี่เหมือนเหมือนที่พี่ไลฟ์สดไม่ได้นะ อ๋อ นี่วิ่งเป็น เอฟ ซี พี่เซียมิ่งนะคะ โอ้ยเคยโดนต่อยแล้วนะคนนี้ก็ต้องเขาต่อยมิ่งนั่นแหละ เจ็บ
สองลูก
วันนี้นะคะก็มาซ้อมมวยนะคะ ทุกคน
สองตรง
วิ่งเก็บรอบด้วยนะคะ ก็นักมวยด้วยเนาะ
เออมา กระลุกเออ
เธอ
กระลุกตรงปั๊บปั๊บปั๊บเออเออ
ก็พานักมวยมาซ้อมนะคะ รอเวทีพร้อมเนาะ
มา
มีนักบอลด้วย อันนี้ทีมงานที่เขามาทำนี่นะคะเขาเรียกว่าอะไร โซนประโคนชัยหรือเปล่าไม่อ่านไม่ค่อยชัดอะ มีแมคโครนะคะโกเบแบบ
บนหนึ่งสองบน หนึ่งสองขึ้นบน
เขาเรียกเอิญเอิญรุ่นอย่างเนาะกล้าไปเบิ้งน้ำเนาะ มากเด้อ
แหม หมุนบอลเลย
หยอดเล็กน้อยไหม มากเด้อเนี่ย
เออไปเร็ว เออมา
ก็มีพี่เขาซ้อมบอลด้วยนะแต่ว่ามองไม่เห็นหรอก
เออ เออ
เนี่ยเนี่ยบังอยู่
มาไปหนึ่งสองบน เออหนึ่งสองบน
วันนี้ก็ไม่ได้ไปถ่ายที่บ่อดินนะคะ จะมาทักทายกันที่โรงเรียนนะคะ
สองฮุกโอ้ไม่ใช่ทุเรียน
คุณพี่ <laughs> อย่าต่อยหนาคู่เด้ อย่าเด้อพี่นิกเดี๋ยวพลาดเด้อ
เยี่ยมมา
ข้าตอนนั้นตอนนั้นเผื่อเตะเตะโดนครูเลย
ไม่เอาจะไม่พูด
เออ เยี่ยมมา เยี่ยมเยี่ยมมาเยี่ยม เออหมุนไปหมุนไปหมุนเออเอาตายหมุนไป
โอ้ดวงอาทิตย์ดวงที่สอง
โอ้ย
ไม่ได้บูลลี่ <laughs> อย่า วันนี้นัดกันใส่เสื้อมาเนาะ
ไม่รู้เรื่องเลย
คล้ายกันเลย เสร็จยังครู ครูคะ
มามาสปีดเร็ว
สปีดเลย
สปีดแล้วก็ใครต่อ
แล้วก็ข้าวไงผมว่าติดต่อกันไงเขาสุดท้าย
โอ้ เฮ้ย
เพราะว่าเขาสวย
กูว่าโอต่อยไทยนี่ว่ะ
หยอกหยอก ฮะ
ต่อยของไทยดิ
นี่
กูต่อยของสากล
เออ
กูไม่ใช่คนไทย
ฮะ
ไม่ใช่คนไทยไง
เขมร
หนึ่ง ฮึบ
เอาใส่ผิดด้านด้วยเป็นไงสุดยอดไหมโห
สุดยอด
สี่เร็ว
แกใส่
ห้าฮึบ
เออ
หกเร็ว
เออ
แปด เก้าฮึบ
เครียดแหละ อันนี้อันนี้อันนี้ชื่อช่องชื่อว่าอะไรนะคะ นิกวี
นิกวิ่งครับ
เข้าใจละ
เร็ว
มาไหน ไปไหนครับ
คุณน้องอายุเท่าไหร่นี่ไม่ได้ดูถ่ายเอาไม่เราจะไม่เสียงนะคะเพราะว่ารอบที่แล้วที่ เราไลฟ์สดไม่ได้นะคะก็เพราะว่าติดเด็กน้อยนะอันนี้ก็จะไม่เสียงแล้วกัน
ใครจะเหมือนพี่นิกโถพี่ได้
ถ้าคลิปนี้ลงแล้วติดเหลืองปุ๊บมันก็จะลงกับชิวอย่างนี้เลย
เยอะฟันน่ารักเหมือนหนูเลยอะ
มากด้วยนี่ โอ๊ย น้องรุนแรงแท้ น้องซื้ออย่างนี้ น้องซื้ออะไร
เมฆ
เมฆไอ้ยา คู่เป็นคู่กันแหละดูออกเมฆกับมิก <laughs> เป็นคู่กัน <laughs> พูดเล่น
ปวดของเซอร์ครับเซอร์แล้วหมัดไม่
เอ้ย เออเอามือไป
ไม่ทนหมัดอีก
ไอ้ยา
ใจไม่ได้อีก
กาจะตรงครับกาจะตรง
เยี่ยมมา ใจไม่ค่อยดีครับเยี่ยมโอ้ย เยี่ยมเยี่ยม เยี่ยมเยี่ยมมา
ต่อยหนักๆเลยเอาให้แบบทะลุเลย
ครับ เยี่ยมมาเยี่ยมมาเยี่ยมเออ
อันนี้ก็นักมวยเหมือนกัน
อัปเปอร์ฮุกบัมบัม
อันนี้มวยไทยใช่ไหม
เยี่ยม อัปเปอร์ฮุกบัมบัมเออ อัปเปอร์ฮุกบัมบัมเออ
รุ่นน้องนะ
อัปเปอร์ฮุกบัมบัมเออเยี่ยม
รุ่นน้องเด็ก คนนี้
มือขึ้นสูงมือขึ้น
ต่อยเก่งมากเลย
เออเออ
เคยชกมาเยอะเหมือนกันนะ
เออ เออเออ
ใช่ไหม ชกมากี่ครั้งแล้ว
เออเออ บล็อกแข็งบล็อกแข็ง
ไม่ได้นับแต่ก็เยอะอยู่ใช่ไหม
เออแข็ง อืมเออเออ
น้องอยู่มวยไทยนะคะอันนี้สากลแต่ก่อนข้าวก็มวยไทยเหมือนกันนะอันคนนี้ชื่อข้าวนะคะทุกคน
หมุนไป หมุนไปขาเป็นไงหมุนไปเออ เอ๊บมือขึ้นสูงมือขึ้นไปเออตรงกลางไว้
แต่มิ่งก็ไทยก็ไทยไปเลยนะแต่ก็ไปตกเขมรนิดนึง
เออ เยี่ยมเออ ไปขึ้นสูงจับเออไปขึ้นสูงจับเออ
ถ้าน้ำหมดแล้วบอกดิฉันนะคะเดี๋ยวดิฉันจะเป็นพนักงาน เด็กก็หนีคุยยิ้ม ไปไล่เขินพี่นี่ เขินพี่นี่ทำไมยิ้มแท้
ภาคดีโดนนักแต่
แม่อยู่ปออะไรแล้ว
เอา
อะไร
เฮ้ยนาฬิกาพี่อย่าไปตีแพง
ของพี่ก็ นาฬิกาสองบาท
เออ เพลงดิ
ใครซื้อให้หรือเปล่า
ร้อยเก้าเก้า
ฮึบ
โอ้ย อุ้ยพี่นิก อุ้ย คุณนิกวิ่ง
อะไรนะ
เปียกทั้งตัวเลย
เล่นน้ำเล่นน้ำมาเมื่อกี้ครับ
คุณ เล่นนะโอ้
สระตรงนี้เนี่ย
ตรงไหนสระมันแห้งหมดแล้ว
ข้างๆเนี่ย
<laughs> พี่จะไปเล่นอะไรสระมันแห้งหมดแล้ว
เล่นกี่คนครับ
นี่ขี้โคลนมันไม่เป็นอย่างนี้เด้
ไป
พี่ได้เอาน้ำใส่ตัวไหมเนี่ย
ไม่ครับ
จริงไหม
ไป ยับ ไปไปไปยับ เออ อืม
อันนี้ซ้อมจะไปแข่งที่ไหนนี่
ไปยับ
มันจะไปตลาดนี่
ออก
เนี่ย
เสียงตรงเลยวะ
ก็ตอนนั้นข้าวบอก
ตลาดไหนวะ
ฮะ ตราดตราดโนตลาดตราด
อ่ะ
โนตลาด
อืมยับ
ไม่ใช่ตลาดนะคะ ค่ะก็รอเรือดิฉันชัดเจนทำไมคุณนิกฟังไม่รู้เรื่องคะรู้เรื่องไหมคะว่ารอเรือชัดเจนขนาดไหน
เออ
ตราดค่ะตราด you know ตราด
เออ เออ
เด็กว่า
อืมเออยับ
บ้านกรวดวิทยาคราอาคารค่ะ
ล่าง ยับเร็วๆวะปึ๊บ
เริ่มรำคาญแล้ว
ออกเร็วมือขึ้นปิด
รำคาญรำคาญอะไรโตไม่รำคาญหรอก
เออยับ เออยับล่างขึ้นปิดมือขึ้นสูงมือสูงสูงยับล่าง ไป
บรรยากาศดีมาก นี่ทุกคน
ไป
อยู่ตรงนี้อุ้ยทำไมเมื่อกี้จับปุ๊บมือมันขาวทีนี้พออยู่อย่างนี้ปุ๊บมือดำปีเลย
เออเออ ไปยับเยี่ยมเออยับ อ่ะเฮ้ย
อย่าเล่นบอลน่ะ
เยี่ยม
เล่นกับพี่ไหมสอนพี่เล่นหน่อย
ปึ๊บ
ปะ
เร็ว
ปะ น้องเล่นบอลเป็นนะทุกคนเก่งด้วย เล่นกับสอนให้พี่เล่นนะ ไม่รู้ ไม่เหลือ จะมาเล่นบอลกับน้องกัน ไปกล้องหลังนะทุกคนครูมองแล้วเนี่ย นี่อยู่นี่ อันนี้เล่นได้ไหม อุ้ย ขาใหญ่ ได้ยังไงนี่ พี่จับโกนอ่ะ เดี๋ยวกล้องพี่ก็แตกพอดีหรอกให้พี่ลองเตะดูด้วย หรือให้เตะตรงไหน พร้อมยัง อ้าว ครั้งแรกเลย ครั้งต่อไปล่ะ อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนอาจจะกล้องเวียนเวียนนิดนึง อุ้ยพี่กดติดโดนน้องอ่ะ อย่า เก่งแท้เออ เก่งแท้มาเดี๋ยวพี่จับให้บ้างเดี๋ยวพี่จบคลิปก่อน ค่ะก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กด subscribe นะคะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งให้พี่ถ่ายก่อน ก็แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ